สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้ แม่หมอเมืองโคราชเดินทางมาอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับคือ หมอแมวเราแม่อาจารย์แมวเรามาแล้วนะครับ งวดที่แล้วนะ ให้เหมือนกันนะ ตรงๆเหมือนกันนะ ให้67เหมือนกัน ทางลูกศิษย์ลูกหาถูกเยอะมากทางโคราชนะก็เลยมากราบขอเข้ามาวันนี้เอ้ามาถึงแล้วนะครับอาจารย์แมว งวดนี้ จะขอเป็นงวดสุดท้ายนะขอให้ เปิดเข้าตรงๆมันหมานจะ เอาตัวไหนจะลงตัวไหน รอดูอีกทีนะตอนนี้มาถึงแล้วนะครับก็เลยมา กราบไหว้ ตาเจตาจันยายมีอยู่ก่อนเนาะ ไม่แน่อาจจะ มีอะไรให้เราตื่นเต้นวันนี้ นี่ลูกศิษย์เสื้อเขียว นั่นก็เสื้อแดงก็ใช่นะทั้งหมดนะครับมากับอาจารย์แมวทั้งนั้น ศิษย์เอก นั่นคือคุณตานะครับคุณตาแฟนอาจารย์แมวนะครับ บุคคลต่อไปที่จะลงก็คือคุณลุงนะครับเสื้อแดงนี่แหละ ลงแทนอาจารย์แมว
ฮะ
อาจารย์แมวเรา นั่งได้ไหมครับ นู่นนะครับคือลุงเนตรนะครับจะเป็นคน
ตายาย
ต่อไปร่างทรงร่างต่อไปต่อจากอาจารย์ของอาจารย์แมวเนาะ
ขออีกงวดหนึ่งเด้อลูกตายายเที่ยวนี้จะได้ดู
นะครับ
รถแห่แน่นอนเลยค่ะตายายที่ไปบอกให้ไว้เมื่อคืน3ตัวขอให้ ออกจากปากปังเด้อ ลูกได้มากราบไหว้แล้วเด้องวดที่แล้วลูกได้2ตัวล่างแล้วก็หวยลาว แล้วก็ลอตเตอรี่กันที่ตาบอกให้ไปซื้อบนถนนลูกหลานก็ได้กันทุกคนคนละคู่ สองคู่เพราะว่าได้กันไม่มากตอนนี้ยังไม่ได้มาเลี้ยงตายายที่ ติดตามให้หลานมา รุ่นนี้ลูกจะขอจับ โชคอันนี้ด้วยเด้อช่วยเหลือลูกหลานได้มา กันในวันนี้ช่วยเหลือเด้อลูกมาจากทางไกล
อันนี้อย่างละ
สาธุขอบุญบารมีเด้อตายายขอเด้อ
มี3ตัวเลยเอามาขาย
ให้ลูกจ้า เขียนให้เขาดูหน่อยนะลูกเนาะ ถ้าได้โกงก็ต้องม้วนทุ่มเลยลูกงวดเนี้ย
เตรียมปากกากระดาษ
กระดาษ
เตรียมปากกาดินสอไว้
จ้า
นู่น
ต่องวดนะลูกนะ
จานมาแล้วต่อมาแล้ว
ต่องวดลูก ต่องวดนะลูกนะ
โอ้นี่งวดที่
งวดที่4ลูกงวดนี้งวดที่4นะลูกนะ
4นะครับ งวดที่3ให้มาแล้ว 467
งวดที่ 3ได้หวยลาวได้2ตัวล่างได้ลอตเตอรี่
764
เออมองไม่เห็นค่ะ บาง
งวดนี้งวดที่สี่แล้วนะครับ
764 ตาเอ้ยลูกมาแล้วเด้อในงวดที่สี่งวดนี้ที่ไปเขียนให้เมื่อคืนเนี้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ช่วยลูกหลานเลยเด้อแล้วลูกหลานจะมาหา รถแห่ให้จะมาเล่นให้สนุกสนานที่นี่จะเลี้ยง ชุดใหญ่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างช้างม้าเสื้อผ้า ของกินของใช้ ช่วยเหลือหน่อยเด้อตาเอ้ยมากันจากทางไกลมีตาตาดำๆมากัน
มาแล้วนี่คือ
เอาปากกามา
คุณป้าแมวนะครับ จะให้งวดที่สี่ต่อเลยนะครับ จะให้ งวดที่สี่ต่อเลย
เอา
ปากกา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 โอ้โหเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะออก มาแล้วนะครับงวดที่สี่นะครับเด้อ ดูกันชัดๆนะครับ ดูกันชัดๆไปเลย
มองไม่ชัด ทับกัน
อืม
เอาสมุดมาใหม่ลูกเอาปากกามาใหม่ลูกนะ
เอา กระดาษใหม่กระดาษใหม่
ไปทำกันให้ดีนะลูกนะวันนี้ลูก ดีไม่ดีจะได้ตัวเดียวกันลูกนะ เชิญตายายไปด้วยลูกสามคนเนี่ยลูก
ไม่เอาไม่จริงนั่นแหละมันใหญ่ดิ
มานะครับ งวดนี้ แม่หมอแมวจะให้ตัวไหน
โอ้ยเขียนไม่เป็นหรอก
งวดที่สี่นะ
0 5 0 8 50กับ58 เลยครับเด้อเอา
เน้น58นะครับเน้น
สองตัวเท่านั้น
เอา
50กับ 58 นะครับเน้น 58
ตาก็ได้ให้แค่นี้ลูกล่าเนาะ
เอาได้แค่นี้นะครับ
3ตัวก็เป็น
ถ้าถูกลูกนะ
837
837 อยู่ด้านบน
อย่างที่ล่างบอกเขาไว้ลูก
837อยู่ด้านบนค่ะ
อย่างที่ล่างบอกไว้ลูกนะมาหาเล่นในเขาลูกนะ
50กับ58
กลับไปดีนะลูก เดี๋ยวตาจะไปบอกอีกวันหวยออกลูก
837อยู่ด้านบนนะครับเด้อ
ว่าจะอยู่กันครบหรือจะไปลูก แต่ตัวนี้ลูก
ผมอยู่ไม่ครบเขา
ตัวนี้ลูกนะมั่นใจลูก
837 เน้นเน้นเน้น เน้น37
มั่นใจลูก
เน้น37นะครับ
เน้น37กับ58นะครับ
เอานี่ลูกตาลูก
นะครับโชว์อีกครั้ง
ช่วยลูกเนี่ย เป็นนั่นเอามาเป็นทลายนะลูกนะ เอาขนุนลูกใหญ่ๆลูกผลไม้9อย่างนะลูกนะ แล้วก็เป็ด2ตัวไก่2ตัวหูหมู2หัวเสื้อผ้าช้างม้า หมากพลูน้ำแดงน้ำเขียวนะลูกนะทำให้ครบลูก แล้วก็หาเล่นให้เขานะลูกนะ จะให้ถึง17งวดแล้วก็จะหยุดลูก แค่17งวดลูกนะ แล้วก็จะหยุดลูก เดี๋ยวเย็นๆมีลูกนะเตรียมหาลอตเตอรี่เลยลูก มีเท่าไรซื้อให้หมดลูก3ตัวลูกนะ3ตัวท้ายลูก
837
เอา3ตัวยัง7 4 7 4 2ลูกเนาะ
ครับ
ยังงวดที่แล้วอะลูก
ครับ
วันนี้หวยลาวอ้าวตา ยายที่อยู่สถานที่เลยขอให้บริวารลูกหลานหน่อยเด้อ คนละ5 บาท 10 บาทถ้าคนละ100 200เลย ช่วยหน่อยเด้อมากี่ครั้งก็ได้หวยเรากลับไปเนาะ เอาแค่นี้นะลูกเนาะ
คร
รู้ลูกันะ
บ
ถ้าได้ตัวเดียวกับพนางลูกนะ
เราอะ
เอายกขึ้น โอ้ยหวยลาวให้ลูกเอา จำได้ไหมลูก อย่างโง่นะลูกนะ
ครับ
โอ้ยมีแต่ไอ้พวกหน้าโง่เนาะ
ว่าแต่ผมโง่นะครับ
โง่วันนี้
ผมโง่คนเดียวนี่แหละ
ลุงเนตรโชว์ให้หน่อยครับโชว์อีกทีหน่อยครับมาแล้วนะครับนี่จากอาจารย์แมวนะครับ ตัวนี้มาแน่นอนนะครับฟันธงมาแน่นอนงวดนี้นะครับ
50และ58
837
837 50แล้วก็58นะครับเน้น 37
50
เอาแค่นี้ลูกเนาะ
นะครับเน้น 37อ่ะ
58 เน้น37กับ58ครับ
โอเคครับ
ยายนั่งยิ้มเลยลูกเห็นมากัน อย่าลืมนะไอ้นายน้อย ตายาย
เรานะครับ
น่าจะ
อันนี้คือ
ยกปิงปองครับอยากปิงปอง
จะ ให้หวยลาวบ่ พี่วัด
เรา
หวยลาวเนาะ อ่ะนะครับหวยลาวต่อไปเลย3ตัวตรงมาแล้วเลขที่ได้คือ เอาไหนก่อนดี586ใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยมันจะออกอีกนะมั้ง68
586
586นะครับหรือไม่ก็568หรือ856นะครับ
อ่ะจดให้หน่อยครับ ลุงจดให้หน่อยจดใส่กระดาษ แล้วก็โชว์ให้หน่อยครับ
ถ้าไม่ออกหวยลาวก็ออกลอตเตอรี่นะ
เอาทำไมลอตเตอรี่ก็หวยลาว
เดี๋ยวขอกันแล้วลูก
ต้องหนึ่ง
586นะครับ
เอาแค่นี้ มีตาได้พักลูกคนน้อยลูก ตาก็
ชูเลยครับชูเลยชูเลย ชูเลย
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ย
ตัวน้อยพูด
เขียนตัวน้อยแท้ เอาใหม่ด้วย หวย
เอาออก
เมืองนอกนะครับนี่หวยเมืองนอกหวยเมืองนอกเด้อนี่ 586จับ
ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศนะคะ 586ค่ะ
ลูกปิงปองนะครับจาก
เที่ยวฟังต่างประเทศ
ป้าแมวหมอแมวเราโคราชหมอแมวโคราชอ่ะ
มาได้ทั้งลาวทั้งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
รัฐบาลต่างประเทศค่ะ
เด้อตายาย ให้ถูกเด้อมาจากสูงเนินเด้อลำบากบนอุตส่าห์มากันที่ตายายไปทั้ง
586 ค่ะ
งวดที่แล้วไอ้ยังงวดที่แล้วเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งลอตเตอรี่ขอให้ถูกปังๆ3ตัวอย่าง ที่ให้ลูกหลานเด้อจะได้ไม่ลำบากเด้ออยากตาอยากดูรถแห่อยาก กินของใหญ่ๆที่ช่วยเหลือจะมาเอาคนมาช่วยเหลือกันในที่นี้ขอจะทำให้ขอตายายให้ลูกหลานได้ ไทยเด้องวดนี้สาธุ
สาธุสาธุสาธุอ่ะขอบคุณครับเนาะสำหรับ น้องแมววันนี้สวัสดีครับ